โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนเกม One Piece ทุกท่านนะครับผม ครับสำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมา แนะนำนะครับมือใหม่นะครับ ในการที่จะเปิดตู้ที่เพิ่งจะเข้ามาล่าสุดของทางเซิร์ฟ Global นะครับเป็นตู้เขาเรียกอะไรวันฮาโลวีนนะครับผม เนาะใครกำลังคิดชั่งใจนะครับว่าจะเปิดตู้นี้ดีไหมนะครับ ก็อื่นต้องบอกเลยว่าในส่วนของเซิร์ฟ Global นะครับ จะมีการเฉลิมฉลองครบรอบนะครับของทางเซิร์ฟ Global เนาะจะเป็นตู้ซันจิ and ลูฟี่เนาะซึ่งทางแอดมินเพจก็ได้แจ้งไว้แล้วเนาะก็จริงๆก็ไม่อยากจะแนะนำให้มาเสียเพชรกับตู้ผมบอกเลยว่าตู้เนี้ย <laughs> เป็นตู้ดักนะครับ เป็นตู้ดักของทางเซิร์ฟนะครับ ถ้าเราไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรเสียเพชรไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะก็ไม่แนะนำให้เปิดเลยนะผมไม่แนะนำให้เปิดเลยเปิดแค่เฉพาะ multi ฟรีอันนี้ครับก็พอแล้ว นะขอเลยเนาะถ้าสายฟรีนะครับไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่าเพชรของสายฟรีอ่ะ มันจะหาได้แค่เฉพาะในเนื้อเรื่องแล้วก็ mission ต่างๆซึ่งมันไม่เยอะมากถ้าเกิดเราฟาร์มเนื้อเรื่องไปหมดแล้วอ่ะ เราจะไม่เหลือเพชรไว้เปิดตู้ซันจิ and ลูฟี่แล้วนะครับเพราะว่า2ตัวนั้นเพราะว่า ซันจิ and ลูฟี่อ่ะเก่งกว่า แชงคูดลอ มีฮอกฮาโลวีนพวกนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายมากง่ายกว่าตัวพวกนี้เยอะนะครับและตัวข้างๆตู้ ผมว่าเก่งกว่าแน่นอนนะครับผมแต่สำหรับสายเติมที่เติมอยู่แล้วเป็นสายที่สะสมตัวละครเนาะก็เปิดไปเถอะครับไม่มีผลอะไรกับท่านอยู่แล้วเนาะ ทุ่มเปิดไปได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอก สายฟรีเนาะไม่แนะนำให้เปิดนะครับสำหรับอันนี้ความคิดเห็นของผมเองเนาะไม่แนะนำให้เปิดเด็ดขาดนะครับข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับถึงจะเห็นว่ามันใช้เพชรแค่30เพชรเท่านั้นแต่ก็นั่นแหละครับ ไม่แนะนำให้เปิดอยู่ดีเนาะใครข้ามได้ก็ข้ามไปเถอะครับเพราะว่าอย่างที่บอก เฉลิมฉลองใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าคุณไม่อยากตกรถ ซันจิ and ลูฟี่เนาะผมพูดเลยว่าซันจิ and ลูฟี่โคตรเก่งและ เอามาเล่นในโหมด PVP ก็เก่งโคตรเลยบอกไว้เลยนะครับผมว่าเอาเพชรเอาผลเนี่ยไปทุ่มเปิดตู้นั้นดีกว่าเนาะ นะแต่สำหรับอย่างที่บอกใครอยากได้ก็เปิดไปเลยครับเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยว ก่อนจะไปแล้วกันเนาะผมจะเปิด กาชานี้แล้วกันเนาะเผื่อจะฟุกได้ตัวดีๆกับเขามั่งนะครับไปครับ
Nope.
ดูความเกลือ มีใบแดงโผล่มาด้วยเนาะแต่แรกคิดว่าไม่ได้เลยเนาะ ใบแดงครับดูแล้วว่าจะได้ตัวอะไรครับ เอเนลครับโอ้โห เนาะได้เอเนลสีฟ้ามานะ รอเนาะอู้รอตัวนี้ ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวรอตัวนี้ด้วยเนาะสำหรับใครนะครับที่ติดตามนะครับรอได้เลยครับรีวิวรอตัวนี้มาแน่นอนครับ อุ้ย โอเคนะครับ โอ้ยังไม่ได้เหรอเนี่ย โอเคเนาะ ก็ กาชาฟรีเนาะก็ถือว่าได้ตัวมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เนาะก็นั่นแหละครับเปิดแค่กาชาฟรีก็พอแล้วเนาะไม่ต้องไปเปิดแล้วครับตัวพวกนี้เนาะ มันก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นอะไรที่ว่ามันขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็อย่างต้นตัว แชงคูด ฮาโลวีนตัวนี้ เซิร์ฟ Japan นะครับผมมีเนาะผมยังไม่ได้ไม่เคยหยิบมาใช้เลยนะ จริงๆนะครับตัวฮาโลวีนผมไม่ได้หยิบมาใช้นะตัวแชงคูดตัวนี้นะครับผมที่มีใช้ก็มีแค่โบอาครับ นี่ตัวนี้ผมเปิดได้จากตู้อะไรสักตู้หนึ่งก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ตัวอื่นผมไม่ได้ใช้เลยนะ แต่จริงๆถามว่า skill มันดีไหมก็ดีนะครับเพราะว่าตู้ที่จะดักได้อะตู้นั้นจะต้องดีอย่างเช่นตัวเนี้ยยาซบเนี่ยก็ดี ความสามารถดีค่อนข้างใช้ได้เลยกันโซ่กันใบนะครับ ใช้ได้ระดับหนึ่งเลยแต่อย่างที่บอกครับผมถึงตัวข้างตู้จะดูโอเคแต่ก็ไม่อยาก ให้เปิดนะไปรอลูฟี่ and ซันจิดีกว่า เนาะ ก็ สำหรับใครนะครับที่ฟังแล้วอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผมอยากจะเปิด ก็ได้เนาะไม่ว่ากันนะครับอยู่ที่ID ของท่านเองว่าท่านอาจจะมีตัวครบแล้วก็เลยอยากจะเปิดอะไรหรือว่าผู้เล่นหน้าใหม่ไม่ได้สนใจและมากจะเปิดทุกตู้ก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้เนาะถือว่าเป็นการแนะนำนะครับเป็นการเตือนสติเนาะไม่อยากจะให้พลาดเฉลิมฉลองครบรอบกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วถ้ามีข่าวสารดีๆอะไรเช่นเดิมนะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตและก็แจ้งให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม